เอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พี่น้อง FC นะ สวัสดีทุกท่านนะ สวัสดีทุกกำลังใจ แล้ววันนี้นะครับหยวกเน่านะครับ ออกมาพูดแบบนี้ ว่าได้ตั๋วครึ่งราคา ว่าได้ตั๋วเด็กนะครับนะออกมาพูดแบบนี้
เป็นการเยาะเย้ย
เหมือนการเยาะเย้ยดูถูกการทำงานของเจ้าหน้าที่ นะครับ เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับ หน่วยพยัคฆภูมินะครับนะ ออกมาพูดว่ารู้จักอัยการ เคยกินข้าว เคยทำงานด้วยกัน เคยอยู่เคยกินด้วยกัน ออกมาพูดแบบนี้นะครับ พี่น้อง FC ยิ่งอะไรครับ ยิ่งจะทำอะไรให้ใครเสียหายครับ ใครเป็นคนเสียหายอัยการหรือเปล่าครับ จริงหรือเปล่าจะได้ไหมหรือตัวมันด้วย ถ้ามึงพูดแบบนี้เหมือนมึงดูถูกการทำงานของเจ้าหน้าที่ นะครับ เหมือนการดูถูกการทำงานของเจ้าหน้าที่เลยนะนี่
ไม่สลดกับความผิด
ไม่สลดไม่สำนึกกับความผิดเลย ถ้าเขาคลิปนี้ ไปให้ศาลดู มึงจะยังไงน่ะทีนี้
สารบัญดูด่วน
ดูด่วนนะ <laughs> มันบอกว่ามันได้ตั๋วครึ่งราคา ได้ตั๋วเด็ก
พลเมืองดีดูด่วนนะ
นี่ครับพี่น้องเกิดอะไรขึ้นครับทีนี้ มันสื่อถึงอะไรครับอยากออกมาเยอะๆเขาว่างั้นเถอะ ไหนพวกมึงบอกว่าเป็นล้านเป็นล้านไง กูจ่ายแค่50,000เองนะ เป็นไงล่ะพวกมึงสะใจไหมกูได้ตั๋วเด็ก กูรู้จักอัยการ เขาทำคดีใหญ่ไง กูเคยทานข้าวด้วย รู้จักกันเคยทำงานกับเขาด้วย เป็นไงล่ะ ใครทำอะไรกูได้ อยู่ใต้สวนสารกูก็ไม่ได้เข้าไปนอนอยู่ตรงนั้น เหมือนอย่างที่พวกมึงพูด เป็นไงล่ะพวกมึง มันไม่โปร่งใสนะครับ ใครจะเสียครับ มันเลือกที่รักมักที่ชังหรือเปล่าครับ ทำงานตรงไปตรงมาหรือใครจะเสียหายครับพี่น้อง FC ตายเพราะปากแท้ๆครับ กูบอกเลยนะ เขากำลังขยายผลอยู่นะ ตอนนี้มึงอย่าเพิ่งดีใจ มึงอย่าเพิ่งดีใจ เดี๋ยวเขาจะแจ้งความกล่าวโทษเพิ่มเติมอีก มันจะซวยเพราะปากมึง เขาจะเอามึงจนติดคุกแหละ ถ้ามึงออกมาพูดแบบนี้ มึงออกมาดูถูกการทำงานมาด้อยค่า
ไม่สำนึก
ว่าเขาทำอะไรมึงไม่ได้ มึงไม่สำนึกผิดเลยแม้แต่น้อย นะ เดี๋ยวรู้เอง เดี๋ยวน้ำตาเช็ดหัวเข่าแล้วอีนี่ กูบอกเลย แม้กระทั่งใครที่ช่วยมึงเด้งแน่นอนกูบอกไว้เลย นะ บอกได้เลย ถ้าเขาส่งไปแล้วทำสำนวนอ่อน หรือเอาออกชักออกเดี๋ยวรู้เรื่องครับบอกไว้เลย <laughs> เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่องกูบอกไว้เลย มีอัยการติดคุก2 คนแล้วนะ คดีอะไรครับกระทิงแดงจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่
จากการเอื้อประโยชน์ให้
จากการเอื้อประโยชน์ให้กรรมเลยไงครับพี่น้อง FC มันมีตัวอย่างแล้วสั่งจำคุก2 ปีโดยไม่รอลงอาญาอีกคนหนึ่ง3 ปีจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ นะครับเอาเลยครับจะเอาตำแหน่งมาเสี่ยงก็เอาเลยครับ อีนี่ครับปากมันไม่มีหูรูดครับพี่น้อง FC จะออกมาอวดมาอ้างคนเป็นยังไงล่ะยันมึงเป็นยังไงล่ะตอนนั้น ก็ออกมาด่ามึงกลางไลฟ์สดเป็นยังไง อันนี้แหละครับพี่น้อง FC พี่น้องก็ลองคิดดู นะครับยิ่งออกมาพูดแบบนี้ทำให้อะไรครับ ทำให้ประชาชนนี่หมดความเชื่อมั่นหมดความเชื่อถือในการทำงาน
บอกว่าอยู่ในกระบวนการยุติธรรม
จริงหรือเปล่าของอัยการ มันหมดความศรัทธากับกระบวนการยุติธรรมไงครับพี่น้อง FC มันเลือกที่รักมักที่ชังหรือเปล่าครับในนิทานเรื่องนี้ พี่น้องก็ลองคิดดูสิครับ ยิ่งออกมาพูดเยอะๆแบบนี้ว่ามึงได้ตั๋วเด็กมึงได้จ่ายครึ่งราคารู้จักกันในคดีใหญ่เคยกินเคยอยู่เคยทำงานด้วยกัน เคยกินข้าวด้วยกันอ้าว ใครจะซวยล่ะครับทีนี้อ้าวคนไหนล่ะทีนี้อ้าวมึงเอา
ดูด่วนดูด่วน
นี่แหละครับพี่น้อง FC
ตะวันออกจากถ้ำแม่
นี่แหละครับพี่น้อง FC เป็นแบบนี้ไง ยิ่งแม่ก็ออกมาเยอะๆใหญ่เลยทีนี้ แม่ก็ออกมาเยอะๆใหญ่เลยทีนี้อ้าว เอาล่ะครับพี่น้อง <coughs> เอาเลยครับ ตอนนี้ยังไม่จบนะ ยิ่งออกมาพูดยิ่งออกมาพูดนี่แค่เริ่มต้นนะกูบอกไว้เลยนะมึงอย่าเล่นกับระบบนะเขาทำงานระดับประเทศนะ
แค่เริ่มต้นนะ
ถ้ามึงยังปากดีแบบนี้นะ เดี๋ยวกูส่งไปให้ท่านดูเอง เดี๋ยวกูส่งไปเอง เดี๋ยวมึงจะได้รู้ อันนี้เขาแค่สงสารมึงถ้ามึงปากดีทั้งแม่ทั้งลูกมึงปากดีแบบนี้มึง อย่าให้เขาโมโหนะ เขายังรอการขยายผลอยู่นะตอนนี้นะ เขาจะเอาแม้กระทั่งคนส่งพันธุลงทุเรียนมาให้แม้กระทั่งอะไรคนเอาเงินมาให้ขุดทรงขุดสาคนสนับสนุนการบุกรุกป่าสงวนนี่นะ
ผู้สนับสนุน
กูบอกไว้เลย <laughs> โอ้ยทำเป็นดีใจออกมานี่กูได้เสียแค่นี้เองกูสาวเงิน หอบใส่กระเป๋าปุ๋ยไปเลยกูมีทองมีกี่เส้นกี่กูไปจำนำหมดเลย นึกว่าจะเสียเป็น10 ล้านที่ดงที่กูไปประเมินราคาไปเลยวันนี้กูไปไถ่ทองมันนี่เหมือนเดิมเลยเห็นไหมล่ะ
คือบอกเอามา
นี่คิดว่าจะเยอะ
ทั้งหมด
นี่โกหกมาหมดแล้ว กูเตรียมเงินไป 10 ล้านเลย เห็นไหมพวกมึง
มีเงิน
กูจ่ายแค่ 50,000 เอง ก็คือว่าบ่มีเงินล่ะ หืม ก็คือไปขอนำผู้นั้นผู้นี้อยู่
ว่าบ่มีเงินเฮ็ดเฮือน
คือบ่ว่าบ่มีเงินเฮ็ดเฮือนล่ะอีห่ามึง เอาแล้วครับพี่น้อง FC มันเกิดอะไรขึ้นทีนี้ เงินเต็มกระเป๋าปุ๋ยครับ แต่ว่ามันหน่อยติ
ว้าย ขนาดเงินล้านก็ยังซ้ำนี่นึงเนาะ
เออ เงินล้านขนาดเต็มถุงปุ๋ยเท่าไหร่บัดนี้ มันกี่ล้านแล้วทีนี้ อุตส่าห์หอบเงินไปเต็มเป๋าปุ๋ยนึง มีทงมีทองไปจำหมดแล้วค่ะ นะ ไม่เหมือนไอ้ไหลหรอกนะ มันไปขายทอง มันไปไถ่คืนมาได้ไหมล่ะ กูไปไถ่มาแล้วนะ กูคิดว่าจะเสียเป็นล้าน 10 ล้าน แค่ 50,000 จิ๊บจิ๊บ เป็นไงล่ะพวกมึง <laughs> อ๋อ สวัสดีครับพี่โห สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ มันบอกว่ามันตีตั๋วเด็กนะพี่โหนะ ตีตั๋วเด็กนะ
ตีตั๋วเด็กจ่ายครึ่งราคา
จ่ายครึ่งราคา เห็นไหม
สิทธิพิเศษ พวกมึง อภิสิทธิ์เหนือคนอื่น
เหนือคนอื่น เอาล่ะครับ
เรื่องนี้
กระบวนการยุติธรรมมันเป็นยังไงล่ะพี่น้อง FC ทีนี้ มันเสียหมดเลยนะทีนี้ มันมีการเอื้อประโยชน์ให้กันหรือเปล่าครับพี่น้อง นะครับนะ มันช่วยเหลือกันจริงหรือเปล่าครับแบบนี้
ทำให้เราแบบไม่มั่นใจในกระบวนการยุติธรรม
เราไม่มั่นใจในกระบวนการเลยถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง FC นะ จริงหรือเปล่าครับพี่โห
อยากว่าว่าไป
อัดคลิปไว้เลย มันบอกว่ามันตีตั๋วเด็ก
ดูดไปเลย ดูด ดูด
<laughs> มันบอกว่ามันตีตั๋วเด็ก พี่น้อง FC จ่ายครึ่งราคา ฐานะรู้จักกัน เคยกินข้าวด้วยกัน เคยทำงานด้วยกัน เคยทำคดีใหญ่ให้มัน เอาล่ะครับพี่น้อง ต้องแอบไปดูสำนวนหน่อยนะ กลิ่นแปลกๆ
ไปเลย โอ้ย ฟ้าว ฟ้าว
กลิ่นมันตู่ๆ แล้ว มันอยู่แต่ในถ้ำนั่นน่ะเนาะ บ่รู้การไม่ทำมาอะไรเลย
รีบเลย